สวัสดีครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเราถึงได้ยินแต่เรื่องของโอเมก้า 3 กันอยู่ตลอดเวลา ทั้งที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเขามีคู่หูคนสำคัญที่ทำงานร่วมกันอยู่ด้วย วันนี้แหละครับ เราจะมาทำความรู้จักกับโอเมก้า 6 ฮีโร่เงียบๆที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปกันครับ ใช่เลยครับ พอพูดถึงไขมันดีนะ ชื่อแรกที่เด้งขึ้นมาในหัวของทุกคนก็คือโอเมก้า 3 แต่รู้ไหมครับว่าโอเมก้า 3 เนี่ยก็เหมือนกับหยินที่ต้องมีหยาง ซึ่งคู่หูที่ว่านั่นก็คือโอเมก้า 6 นี่เองครับสองตัวนี้เขาต้องทำงานคู่กันนะ เพื่อสร้างสมดุลที่พอดีเป๊ะกับร่างกายของเรา เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับคู่หูที่ถูกลืมคนนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่าครับ เอาล่ะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเคลียร์กันให้ชัดๆก่อนว่าเจ้าโอเมก้า 6 เนี่ยสรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ โอเมก้า 6 นะครับก็คือกรดไขมันดีชนิดหนึ่ง ชื่อของมันก็มาจากโครงสร้างทางเคมีนั่นแหละครับ แต่จุดที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถผลิตมันขึ้นมาเองได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับ และนั่นก็หมายความว่าทางเดียวเลยที่เราจะได้รับโอเมก้า 6 ก็คือ จากอาหารที่เรากินเข้าไปในแต่ละมื้อเท่านั้นครับคำว่าจำเป็นนี่ขีดเส้นใต้ไว้เลยเพราะมันขาดไม่ได้จริง ๆ นี่แหละครับ คือเหตุผลว่าทำไมการเลือกกินของเราในแต่ละวันถึงส่งผลกับสุขภาพโดยตรง ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรคำถามต่อมาก็คือ แล้วมันมีดีอะไรล่ะ เรามาดูกันครับว่าประโยชน์ของโอเมก้า 6 ที่มีต่อร่างกายเราเนี่ยมันน่าทึ่งขนาดไหน บอกเลยว่าหลายคนอาจคาดไม่ถึงเลยครับ เริ่มกันที่เรื่องสำคัญอย่างหัวใจและหลอดเลือดเลยนะครับ โอเมก้า 6 เนี่ยมีบทบาทสำคัญมากในการช่วยลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย หรือ LDL แล้วก็ไปช่วยเพิ่มคอเลสเตอรอลตัวดี หรือ HDL พูดง่ายๆก็คือมันช่วยลดความเสี่ยงที่ไขมันจะไปเกาะตามผนังหลอดเลือดทำให้เลือดของเราไหลเวียนได้สะดวกขึ้น หัวใจก็ทำงานได้สบายขึ้นนั่นเองครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสุขภาพภายในนะครับ เรื่องผิวพรรณข้างนอกนี่ก็สำคัญไม่แพ้กัน โอเมก้า 6 ทำหน้าที่เหมือนเป็นเกราะป้องกันให้ผิวของเราเลยครับ ช่วยกักเก็บความชุ่มชื่นไว้ในเซลล์ ลดปัญหาผิวแห้ง แตกเป็นขุย แถมยังทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ทั่วร่างกายเราได้อีกด้วย ยังครับยังไม่หมดแค่นั้นโอเมก้า 6 ยังมีบทบาทสำคัญอีกเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นการช่วยบรรเทาอาการปวดและการอักเสบ ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนต่างๆ ในร่างกาย ไปจนถึงการบำรุงสมอง และยังช่วยบรรเทาอาการแทรกซ้อนทางระบบประสาท อย่างอาการชาตามปลายมือปลายเท้าในผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยนะครับ ฟังมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า โอ้โห โอเมก้า 6 นี่มีแต่ข้อดีล้วนๆเลยนี่นา แต่เดี๋ยวก่อนครับ เพราะหัวใจสำคัญจริง ๆ ของเรื่องนี้เนี่ย มันไม่ได้อยู่ที่สารอาหารตัวใดตัวหนึ่ง แต่มันอยู่ที่คำว่าความสมดุลระหว่างคู่หูทั้งสองนี่แหละครับ จุดที่น่าสนใจมากๆเลยก็คือโอเมก้า 3 กับโอเมก้า 6 เนี่ยทำงานเหมือนกับไม้กระดกที่คอยถ่วงดุลกันอยู่ครับ ลองนึกภาพตามนะครับโอเมก้า 3 จะช่วยให้เลือดไหลเวียนดี ไม่หนืดเกินไป แล้วก็ช่วยลดการอักเสบ ในขณะที่โอเมก้า 6 จะช่วยให้เลือดแข็งตัวเวลาเราเป็นแผล และกระตุ้นให้เกิดการอักเสบเพื่อต่อสู้กับเชื้อโรค เห็นไหมครับว่าร่างกายเราต้องการทั้งสองอย่างเลย ในปริมาณที่พอเหมาะพอดี เพื่อให้ทุกอย่างทำงานได้อย่างสมบูรณ์ แล้วสัดส่วนที่ว่าพอดีเนี่ยมันคือเท่าไหร่กันล่ะ จากงานวิจัยต่างๆนะครับเขาพบว่าสัดส่วนในอุดมคติของโอเมก้า 6 ต่อโอเมก้า 3 ที่เราควรกินในแต่ละวัน ควรจะอยู่ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 ถึง 4 ต่อ 1 ครับ
แต่ปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันก็คือ ในอาหารยุคใหม่ที่เรารับประทานกัน สัดส่วนนี้มันเพี้ยนไปไกลมากครับ บางทีอาจจะพุ่งสูงไปถึง 20 ต่อ 1 เลยทีเดียว ซึ่งนั่นก็แปลว่าเรากำลังบริโภคโอเมก้า 6 มากเกินความจำเป็น และได้รับโอเมก้า 3 น้อยเกินไปอย่างน่าเป็นห่วงเลยครับ ซึ่งภาวะไม่สมดุลแบบนี้แหละครับ ที่อาจนำไปสู่การอักเสบเรื้อรังในร่างกายได้
พอเรารู้ถึงปัญหาแล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้ได้สัดส่วนที่มันสมดุลล่ะ ไม่ต้องกังวลไปครับ ในส่วนสุดท้ายนี้เรามีคำแนะนำง่ายๆ ที่เอาไปปรับใช้ได้จริงมาฝากกัน ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรอยู่ที่ไหนใช่ไหมครับ โอเมก้า 3 เนี่ยจะพบได้มากในปลาทะเลน้ำลึกที่มีไขมันสูง แล้วก็อาหารทะเลต่างๆ ส่วนโอเมก้า 6 จะพบได้ทั่วไปเลยครับ ในน้ำมันพืช ถั่วแล้วก็เมล็ดธัญพืชต่างๆ ซึ่งพอเห็นแบบนี้แล้วก็จะเข้าใจเลยว่าทำไมเราถึงมีแนวโน้มจะได้รับโอเมก้า 6 เยอะกว่า เพราะมันหาได้ง่ายกว่าในอาหารประจำวันของเรามากนั่นเอง ดังนั้นเคล็ดลับง่ายๆ สู่ความสมดุลนะครับ ลองเริ่มจาก 1 พยายามทานปลาให้ได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เพื่อเพิ่มโอเมก้า 3 2. กินอาหารให้หลากหลายเข้าไว้ โดยเฉพาะการเพิ่มผักหลากสีเข้าไปในทุกมื้อ และ 3. เลือกใช้น้ำมันที่มีคุณภาพดีในการทำอาหารครับ แค่ 3 ข้อนี้ก็ช่วยปรับสมดุลให้ร่างกายของเราได้เยอะมากแล้วครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของโอเมก้า 6 ครับ จะเห็นว่าเขาไม่ใช่ผู้ร้ายเลยนะ แต่เป็นคู่หูที่ร่างกายเราขาดไม่ได้จริง ๆ หัวใจสำคัญมันอยู่ที่คำเดียวเลยครับ คือความสมดุล ทีนี้ในมื้อต่อไปที่จะทาน ลองมองไปที่จานอาหารของตัวเอง แล้วลองถามคำถามนี้ดูนะครับว่า มื้อนี้ของเรามันสมดุลแล้วหรือยัง